ມື້ນີ້ມາທ່ຽວວຽງຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍ
เห็นป่ะ
ມາທ່ຽວວຽງຈັນມື້ນີ້ຫາເລາະກິນເຂົ້າ
เห็นป่ะ
ແຖວທ່າຫຼວງ ເລີຍມາພໍ້ປີ້ງໄກ່ເຊໂນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອວ່າຊິມີປີ້ງໄກ່ເຊໂນ ນີ້ ນີ້ບັກໃຫຍ່ມັນ ຕຳບັກຫຸ່ງ ຫາເລາະກິນເຂົ້າມື້ນີ້ ບໍ່ໄດ້ອອກໄຮ່ອອກນາດອກ ປີ້ງໄກ່ເນາະ ໄກ່ລາດສົດໆເດ້ນີ້ ຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບຫຼາຍປີ້ງໄກ່ເຊໂນ ເລຍປາກນຳວ່າມັນແຊບ ມາເດີ້ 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 ແຊບຫຼາຍ ແຊບກວ່າຕຳອີກ ແຊບກວ່າປີ້ງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມຫຼາຍ ກິນຜູ້ດຽວຄືເກົ່າ ບໍ່ອອກໄຮ່ອອກນາມື້ນີ້ມາທ່ຽວວຽງຈັນ ໜີແມ່ມາ ແມ່ໄລ່ໜີແຕ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກຊິຢູ່ເຮືອນ ຕະຫຼາດສົດໆ ແຕ່ผมก็สังสาพี่น้อง เดินขาดหลวงแต่ขาดหลวง แซ่บหลาย หอมมันพี่น้อง ไก่ลาดสดๆ มาเวียงจันทน์บ่จักสิไปพี่น้องเอ้ย เลาะ เลาะผู้เดียว แล้วมาพอเป็นไก่เซโน มีเสยเป็นไก่เซโนมีเสย คิดว่าสิมีแต่เซโนเวียงจันทน์ก็มี แล้วมาพอ แซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อ กินคนเดียวบ่แซ่บ นี่แม่มาเที่ยวเวียงจันทน์ ลักเงินแม่มาเสียค่ารถ บ่ได้ค่ารถมา น้ำก็มันอาบแต่บ้านนี่คน เมื่อยังสิอาบ หาขอทานแถวนี้แหละหารถตัดรถตัดรถเมื่อพี่น้องเอ้ย ให้มันเงินอย่ามาให้เลยเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย ไปมากมาแวะเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไก่เซโน สู้ๆเหาะ แซ่บได้แซ่บนะ
กาว่ามันสมควรมันก็ลูกรถ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินคนเดียวคือเก่าหั่นแหละ
เออ
มักก้นมัน มัน ตลาดเนาะ เนาะ
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบ